โอ้ถึงมาตรวจตามเรา ตามพุทธ เรามาเรียนด้วยเรา
ในเปียบนี่เสียเรียนเรียนเรียนอยู่กันนี่นะ
ได้เปรียบนี่ อันว่าที่กดปิ้งไงก็จากนี้อยู่จะเป็ดมันจะได้ดูกูตัวโตอะไรดูจะขอตัวโตอะไรดู จะเป็ดแล้วมันจะยังเบี้ยละตรงกูแล้ว จบแล้วได้แล้วแต่ก็รวย
อืมแต่แต่แต่เมื่อกุ้งไม่เปลืออะไรกุ้งเลยผมมันรวย
มัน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 โบต่อรวยอ่ะ
เออ นี่แหละกันเออขนาดเบียร์มันเนี่ยผมเป็นกระตากกระตากเลยเบียร์มัน คิดว่าแบ่งปันมาดูกล่าวด้วยไม่ทันว่า
แต่ดูแต่ว่าไล่ไอ้ตาเกตรง
อย่างการ์ด เอฟ สิบแปด ครับ แต่ว่าคลาสสิกนะ เอฟ สิบแปด นี่เรา ซึกว่าน่าจะไปทำเล็กก่อนเล็กแดกเลยก็วันเช้าวันเช้าวันเย็น ซึ่งเลยว่าวันอาทิตย์ก็ปิดอู ซึ่งน่ากาดว่าน่าจะไปทำมันนี่เล็ก เอฟ สิบแปด เดี๋ยวเลยการออกตัวของตรงกันนั้นกับไอ้กันมันเป็นอยู่ดีซ่องไรซ้ำ ซึ่งก็อาจารย์นี่คือว่า รอยเจน่าเตอร์บอ แต่วิ่งร้อยเลยว่าก็อาจารย์ เรื่องเงียบจี้เลยนี่วิ่งมาหลนไม่เลย ไปกูดให้มันไปกูดให้มัน ก็ก็ก็เราก็มีระบบดูดกันนะ แต่ไม่ดูดไม่ขึ้น ดูดแป๊บนี้ต้องคนเลยว่าอืดกันจ้า เก่งๆได้ปะนั้น <laughs> ต้องเด็กวัยรุ่นแต่ปอดดีๆเหมือนเรานี่ปอดไม่ดีเลยนะ
นี่ตรงนี้นี่ยังไม่เม็ดเลยนะ
เราปอดไม่ดีเลยแล้วดิ
โอ้ย
ได้ไหมอาจารย์ มันนี่ได้ปัดร่มปัดร้านกันครับน้ำมัน ได้อ่าบีสิบมั่งบีเจ็ดมั่ง แต่แต่ความถนัด รุ่นเจ็ดนี่ได้ได้รุ่นเจ็ดบีสิบ แต่ถ้ารุ่นแปดนี่ไม่ไม่ได้ครับรุ่นแปด รุ่นแปดนี่บีสิบบีสิบนี่ได้ได้ไม่ได้ หัวชีดปังเลยเลย รุ่นนี้เห็นอาจารย์ว่ามันเครื่องต้องใจเบอร์ตามทริปกับกองโกมัตถุเบอร์ตามทริป ถ้าใจเบอร์อื่นความร้อนขึ้นครับ ถ้าใจเบอร์อื่นความร้อนขึ้น ลองแรกใกล้ความร้อนขึ้นเยอะลองมาเปลี่ยนใจ ใจมันเครื่องเบอร์ตามทริปครับ ใครเดี๋ยวว่าความร้อนขึ้นเยอะลองแรกนะลองลองเปลี่ยนมันเครื่องแรกก่อนนะ ก่อนก่อนเรื่องว่าอาจารย์ก็ไปใจมันเครื่องอะไรกันไม่รู้เรื่องว่าความร้อนขึ้น ทำไม่เม็ดเลยล้างหม้อน้ำล้างโอ้ยล้างได้เม็ดเลยเรื่องว่าก็อย่างขึ้น แต่ว่ามาเปลี่ยนมันเครื่องใจกล้องเดิมมัน เบอร์ดำทิป ให้มันไปติ่งเรื่องว่า เม็ดแหลกเลยนะ แบบนี้ไงนี่ แต่แหลกแต่แหลก ถ้ารุ่นเป็ดได้ไม่ได้กับบีดิบน้ำมันป้อมเบลมาเองเลยว่านี่บีดิบ รุ่นเจ็ดยังพอได้ได้อยู่แต่ถ้ารุ่นเป็ดไม่ติดเลยบีดิบนี่ ก็ชีดไปไหนถ้ารุ่นเป็ด ตอนนี้เราทึกว่าคาดว่าอาจารย์น่าจะขี้แตก ถ้าเดินวิ่งไปแล้ว ถ้าวิ่งตื้อน้ำไปแล้วอาจารย์น่าจะขี้แตก อาจารย์ไปกี้เหรอ <laughs> อาจารย์อาจารย์ อาจารย์แต่ต้นไม่ไหว ในเมื่อการซึกจมเตะ ก็เดินทิพโป้งไปนะ ก็เดินทิพโป้งไปก็จะเรียนกันเนี้ยทิพต้องโป้งเกเรง เอาเลื่อนรถยนต์ก่อนเลยอย่าเพิ่งขึ้นไปโก้ รถยนต์ไม่เลื่อนที่ขึ้นไปโก้เลยอ่ะ นี่หลกเบ้าอาจารย์หลกเบ้าอาจารย์ ขับรถไฟขับรถไฟ เรียกว่าคนตกกับวันวันก้อนเตียงก้อนเตียง ตักดินอยู่กับเบอร์นั้นเลย อาจารย์เหรียญตักดินกับเบอร์นั้นทุกคนตกเอาลงไม่ตันลงนี้ เตะดินตุ่มไปเบอร์นั้นเลยเก็บตรงไม่อยู่กับแตกลงไปนะเกลงรถโปรลงไป ไปเลยไปรถตั้งนี่ตายกวาดไปรถตั้ง ปกติอาจารย์เหรียญจะ ไม่ไม่ขายไก่แรงกิ้ว แต่ว่าเก็บตรงไม่อยู่กับ ให้น้องๆแกล้งเม็ดเลย แกลืน แกไม่รู้ขึ้น เก็บตรงไม่อยู่ครับ อย่างว่ารถแก แกไม่รู้เรื่องอะไรรถแก ประมาณปนี้ถ้าเบรกดีผมไม่กลัวเลยนี่ อย่าเบรกครึมนี่ ลื่นผมไม่กลัวผม ผมกลัวเบรกดีนี่ ไอ้เบรกกินดีๆนะผมไม่อยากกลัววิ่งงานแบบนี้ ลื่นก็ผมไม่อยากกลัว ถ้าเบรกดีกลัวเบรกอย่างเดียวนี่ผม เราว่างเชื่อใจความมั่นใจตัวเองได้ครับรถตีปเนียนตันว่า มันใจเวลากันนั้นเบรกกูปั่นปืนรักเตียนโอ้มใจเวลานานไว้เหมือนเดิมแล้ว ไว้มาว่างมันนี่มีความมั่นใจเหมือนเดิม เก็บตรงไม่กะอยู่กันเลย เราไปตักกังเวินไปตักกังเวิน ตักกังเวินนู่นล่ะ เดี๋ยวอาจารย์เหรียญเก็บตรงไม่อยู่เลยว่า ถึงนี้เดี๋ยวเลือน ตามอาจารย์ ลงไม่ได้ ผมต้อยรถออกมาอาจารย์เหรียญต้องนึกว่าผมต้องแกล้งคิวตัวเดียว ผมมีขึ้นไปใต้คลิป <laughs> แกต้องคิดว่าผมแรงคิวแน่นอนเดี๋ยวผมขึ้นไปใต้คลิปนี้ เราอีเร่งแกเลยแล้ว รอแกขึ้นมาใต้คลิปดิ อาจารย์ว่าไอ้นี่ลาวมันเร่งกิ้วลาวอ่ะ ก็มีแรงเลยแล้วถ้าว่าคนไม่ตก ถ้าคนตกเราแต่ผมแรง ถ้าคนตกมาแล้วผมไม่ขึ้นก่อนอย่าไกลขึ้นหนู แต่มันเตปนี้มาบอกได้เลยว่าอย่าอย่าป้าแต่เร่งรถ ต้องป้าใจมากัน แต่ถ้าเบรกไม่กินนั่นใจก็ไม่ป้า <laughs> ใจก็ป้าไม่ได้ถ้าเบรกไม่ดี งบ เรามาตามติดชีวิตคลาสสิกก่อนกันนี่ อาจารย์รู้เลยไหมเนาะ อาจารย์รู้เลยไหมว่าตักทิพย์ร่องโป้งก็อาจารย์เหรียญ เราทิพย์โป้งป่ะ เราไม่เห็นแก่ตัวเลยเราอยู่ติดตาม อันนาแดดพอดีดังนั้น เสียดาย เอฟ สิบแปดยังไม่มาครับไปทำเล็ก เดี๋ยวจริงใต้กรอบเลยร่ามกัน จะได้ เอฟ สิบแปดมากัน แต่ เอฟ สิบแปดไปรุ่นครับแต่ว่า อันนี้ตรงกันนี่ คลาสสิกต่างคนขับต่างรถเลย แล้วก็เป็นรถเองต่างปีเลยไม่ได้กับยางเลยรถก็รถเกงเม็ด ต่างร่องคน ก็มีรถเองกันพี่ กันนี้ก็ของแกเองครับรถ รถเองครับเอง คลาสสิกปี้ครับ ร่องกันนี้ ก็ว่าเพื่อนเล่นในรัง เล่นบานันก็ได้เลย ร่องกันนี้ เอาอาจารย์เอาเดี๋ยวเก็บตรงไม่อยู่อัน โอ้ยเด็กไม่ปล่อยเขาเกินนั้น แบบผมดู <laughs> โจ้ว่าไปไม่ได้เดี๋ยวแกเก็บตรงไม่อยู่ ซึ่งเนี้ยเลยว่าแกลงไม่ได้คนตก อาจารย์ปล่อยเล่งแรงไม่เลยเลยว่า
มันไม่เป็นสีทางเลยนั่นเลย
เราซึมมั้งไหมติเราเด็ก ถ้าว่ากับรถใต้เล่ๆถ้าว่ามันแต่ซึมได้ได้บอกเลย อย่าให้ตันขึ้นโบมา
ขึ้นมันดูว่า
โอ้เปิดจ้ามีตี
อ๋อ
ตารู้ได้
กระเด้ง
เออ ปลดปลดไอ้น้องออกมาอะไรกันแรงรถออกมาตั้งยวงนะ เปิดจ้ามีตี
ว่าเดี๋ยวคุณตุ้งของเรา เปลี่ยนกู
นี่พอตอนนี้ตำก็ทีหลังมานี่ก็ได้ อืมเล่น ทีหลังไปลงทางนู้น
ตกหลาไม่รู้ดิวันนี้จ้าโรนแป๊บๆอยู่ดิ เดี๋ยวมาตัวนั้นลุงปดแกกินข้าวมันไปใส่อยู่ข้างรถไปเลยแล้ว แกให้กินข้าวทุกคนเสียง มันจำรถได้ แต่กูจ้าเลยเลยลุงปดเอียบวันนี้แต่เดี๋ยว
มากจำ
มัน คันนี้เคยโด่งดังมาจากปัตตานีครับ เยี่ยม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  ลุงปดว่ายิ้มได้ไหมวะ แต่ไปเครื่องเงียบที่กันก็ไง อยู่ดี นะ ติด จ้องกันนี้เครื่องเงียบจี้ไปก็งอเอ้ย